นับถอยหลังสู่การเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีการออกอากาศโทรทัศน์ จากระบบอนาล็อกที่มีให้เลือกชมผ่านฟรีทีวีเพียง หก ช่อง ไปเป็นระบบดิจิตอลที่จะมีฟรีทีวีให้รับชมมากถึง สี่สิบแปด ช่อง แต่ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มรูปแบบ เราทุกคนควรที่จะเข้าใจกระบวนการเปลี่ยนแปลงต่างๆ รวมถึงกระบวนการทำงานต่างๆ ง่ายๆของทีวีดิจิตอลว่าเป็นอย่างไร และจะส่งผลกระทบอย่างไรกับชีวิตของคนไทยบ้างนะคะ จริงๆ แล้วประเทศไทยเรามีทีวี สาม ระบบคือ ระบบแรกคือทีวีภาคพื้นดินที่ประชาชนใช้หนวดกุ้งรับสัญญาณผ่านคลื่นวิทยุ นั่นก็คือช่องฟรีทีวีต่างๆ ระบบที่สองคือทีวีระบบดาวเทียม และระบบที่สามคือเคเบิลทีวีผ่านสายเคเบิลอย่างเช่นเคเบิลท้องถิ่น ซึ่งทีวีดาวเทียมและเคเบิลทีวีนั้นเป็นเหมือน premium service ก็คือถ้าอยากดูก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม วิวัฒนาการของทีวีภาคพื้นดินมีการเปลี่ยนแปลงตามลำดับจากระบบทีวีขาวดำก็เปลี่ยนเป็นทีวีสี และตอนนี้ทีวีสีก็กำลังจะวิวัฒนาการไปเป็นทีวีดิจิตอลนั่นเองค่ะ ทีวีดิจิตอลกับทีวีสีแตกต่างกันที่วิธีการส่งสัญญาณที่เปลี่ยนไป นั่นคือการส่งสัญญาณระบบอนาล็อกมาสู่ระบบส่งสัญญาณที่เรียกว่าดิจิตอล อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือสัญญาณอนาล็อกเป็นคลื่นสัญญาณโค้งแบบต่อเนื่องที่เมื่อส่งสัญญาณแบบไหนไปข้อมูลที่ได้รับก็จะเป็นแบบนั้นข้อมูลที่ส่งไปชัดผู้รับก็จะได้รับภาพเสียงที่ชัดเจนนั่นเอง แต่ข้อเสียของระบบนี้ก็คือระยะทางและเวลามีผลต่อการส่งสัญญาณจึงสามารถถูกรบกวนได้ง่ายและเมื่อถูกรบกวนก็อาจจะทำให้คลื่นสัญญาณมีการเปลี่ยนไปทำให้ผู้รับหรือปลายทางนั้นมีการแปลความหมายผิดพลาดได้เช่นสัญญาณเสียงไม่ชัดเจน ส่วนสัญญาณระบบดิจิตอลสัญญาณที่จะส่งจะถูกนำไปเข้ารหัส ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก่อนจะส่งออกไปได้ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันของสองระบบระบบอนาล็อกเวลาที่มันถูกบิดเบี้ยวก็จะกลายเป็นสัญญาณที่บิดเบี้ยวในเครื่องรับแต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นระบบดิจิตอลโอกาสจะมีแค่สองอย่างคือรับเป็นศูนย์กับหนึ่งถ้าสัญญาณเป็น ศูนย์จุดแปด เครื่องรับจะตัดสินใจทันทีว่าคือหนึ่งถ้ารับสัญญาณ ศูนย์จุดสอง เครื่องรับจะตัดสินใจทันทีว่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นโอกาสที่สัญญาณที่รับจะคมชัดเหมือนสัญญาณที่ส่งนั้นจะมีโอกาสสูงกว่า หนึ่งเหตุผลที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือการแก้ปัญหาช่องสัญญาณที่ไม่พอใช้จึงต้องใช้ระบบดิจิตอลมาแก้ไขเพื่อขยายช่องสัญญาณให้ออกอากาศได้มากขึ้น อีกไม่กี่เดือนทีวีของประเทศไทยก็จะก้าวเข้าสู่ทีวีดิจิตอลซึ่งเป็นระบบส่งสัญญาณที่ดีกว่าเดิม ผู้ชมจะได้รับชมรายการที่มีสัญญาณภาพคมชัดขึ้น และยังมีช่องออกอากาศมากขึ้น โดยกสทช.กำหนดช่องสัญญาณดิจิตอลไว้ถึง สี่สิบแปด ช่อง แบ่งออกเป็นทีวีท้องถิ่น สิบสอง ช่อง ทีวีสาธารณะ สิบสอง ช่อง และทีวีสำหรับภาคธุรกิจอีก ยี่สิบสี่ ช่อง ซึ่งในภาคธุรกิจ ยี่สิบสี่ ช่อง จะแบ่งย่อยตามประเภทรายการ โดยแบ่งออกเป็น รายการเด็กเยาวชนครอบครัวจำนวน ห้า ช่อง รายการข่าวสารสาระประโยชน์ ห้า ช่อง รายการทั่วไป สิบ ช่อง แบบ Standard Definition และรายการทั่วไป สี่ ช่องแบบ High Definition แน่นอนว่าช่วงแรกของการเริ่มต้นใช้ทีวีดิจิตอล ประชาชนยังจะสามารถรับชมฟรีทีวีที่ส่งสัญญาณในระบบอนาล็อกต่อไปได้ จนกว่าฟรีทีวีแต่ละช่องจะหมดอายุสัมปทาน และขึ้นอยู่กับความพร้อมของประชาชนในการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี แต่หากต้องการรับชมด้วยระบบดิจิตอลที่มีช่องอากาศมากขึ้น ผู้รับชมต้องซื้อโทรทัศน์ใหม่ที่รับสัญญาณดิจิตอลได้ หรือใช้อุปกรณ์แปลงสัญญาณที่เรียกว่า Set Top Box มาต่อพ่วง โดยกสทช.มีนโยบายจะแจกคูปองให้ประชาชน ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือน ไว้ใช้ซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงระบบทีวีนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทย เพราะเราเคยเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีจากทีวีระบบขาวดำมาเป็นทีวีสีแล้ว อาจเป็นเพราะในยุคนี้ข่าวสารต่างๆสามารถส่งถึงกันได้อย่างรวดเร็ว จนหลายคนอาจวิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งหากเปรียบเทียบแล้วประเทศไทยปรับตัวเข้าสู่โลกยุคดิจิตอลช้ากว่าประเทศตะวันตกเกือบ สิบ ปี ปัจจุบันกระบวนการผลิตรายการของสถานีโทรทัศน์ต่างๆได้พัฒนารองรับระบบดิจิตอลกันหมดแล้ว ทั้งระบบการผลิตและการออกอากาศ เหลือแค่ฝั่งของนโยบายและผู้ชมโทรทัศน์ที่จะต้องดำเนินการสร้างความเข้าใจและเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นั่นเอง